วันนี้นะคะ ลัดดามาทำงานอีกแล้วค่ะ แล้วก็พาเก็บภาพสวยๆจากท่าเรือ Bamble มาฝากเพื่อนๆนะคะ ท่าเรือนี้อยู่ไม่ไกลจากบ้านที่เราอยู่นะคะ แต่ว่ามีวิวที่สวยงามมากนะคะ ส่วนมากเป็นท่าเรือยอชต์แล้วก็เรือใบนะคะ เป็นท่าเรือนี้จะอยู่ในหุบเขานะคะ วิวสวยงามมากนะคะ ลุงมาทำงาน เดี๋ยวลัดดาจะพาชมวิวสวยๆ รอบๆบริเวณเรือนี้นะคะ ยังไงก่อนชมก็อย่าลืมกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ลัดดา กดไลค์กดแชร์ให้ลัดดาด้วยนะคะ จะพาชมวิวสวยๆของนอร์เวย์อีกหลายๆที่นะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ท่าเรือนี้จะอยู่ในหุบเขานะคะ จะเป็นสองข้างจะเป็นเขาล้อมรอบนะคะ แล้วก็เพราะฉะนั้นเป็นเหมาะสำหรับการจอดเรือ เพราะว่าจะไม่หนาวมากนะคะ เพราะว่าเรืออยู่ระหว่างหุบเขานะคะ เห็นไหมคะ เป็นท่าเรือใหญ่เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ บางลำยังไม่เอาผ้าใบออกนะคะ เพราะยังหนาวอยู่บ้าง เรือลำใหญ่ค่ะที่นี่ มีเรือสองชั้น เรือยอชต์ เรือสองชั้น แล้วก็เรือใบเยอะมากนะคะ เห็นไหมคะ ท่าเรือนี้ช่องที่ว่างอยู่ยังอยู่บนบกค่ะ ยังไม่เอาลง วันนี้เรามาทำงาน แล้วก็พาชมวิวสวยๆของท่าเรือสักยะนะคะ Bamble ค่ะ แล้วแถมได้มีโอกาสดีได้เห็นการเอาเรือลงน้ำของที่เมืองนี้ด้วยนะคะ จะแตกต่างจากเมืองเฉียนนะคะ ดูวิวค่ะ สวยงาม เรือเยอะมากนะคะ เรือเยอะมาก เห็นไหมคะ ช่องที่ว่างนี่เรือยังไม่เอาลงมาจากบกค่ะ ยังอยู่ข้างบนนะคะ วิวสวยค่ะ ท่าเรือนี้ ช่วงนี้แดด ช่วงแดดบดก็จะไม่จ้าเท่าไหร่ ก็จะไม่สว่างเท่าไหร่นะคะ เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ ท่าเรือสักยะนะคะ Bamble ค่ะ สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ เรามาทำงานแล้วก็ได้เห็นภาพสวยๆด้วยนะคะ วันนี้ที่นี่นะคะ ท่าเรือนี้เรามีสองงานนะคะ งานแรกก็คือถ่ายรูปเรือนะคะ ซึ่งจะอยู่แถวสุดท้ายของนู่นเลยค่ะ ในสุดเลยนะคะ แล้วก็อีกลำก็คืออยู่บนบก ก็คือลองผ้าใบเรือด้วยนะคะ ท่าเรือที่นี่สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ มีเรือสองชั้น เรือยอชต์ เรือใบ แล้วก็เรืออีกมากมายหลายขนาดหลายไซส์นะคะ นี่ก็สองชั้นนะคะเนี่ย เห็นไหมคะ เรือที่เราจะถ่ายรูปเรืออยู่ข้างในสุดนู่นเลยค่ะ ลุงเดินไปก่อนแล้ว ลัดดามัวแต่เก็บภาพสวยๆให้เพื่อนๆชมนะคะ เห็นไหมคะ ท่าเรือนี้จะอยู่เป็นหุบเขาเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่หนาวมาก มีภูเขาบังไว้ทั้งสองด้านอย่างนี้ค่ะ ทำให้ท่าเรือนี้จะไม่หนาวมากนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็เรือ ทำผ้าใบทั้งนั้นเลยเห็นไหมคะ ทุกเรือจะต้องมีผ้าใบนะคะ นี่เรือสองชั้นเหมือนกันค่ะ เรือสองชั้นนะคะ เรือสองชั้นเรือใบทุกลำก็ต้องมีผ้าใบนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเวลาออกไปจะลมแล้วก็หน้าหิมะก็ หิมะก็จะเข้าไปในเรือ เพราะฉะนั้นผ้าใบเรือจำเป็นนะคะจำเป็นมากด้วยค่ะที่นี่ นี่เรือใบเยอะนะคะ จะเห็นว่าบางช่องยัง ว่างอยู่ เพราะว่ายังไม่ได้เอาลงมาจากบกนะคะ วันนี้เราโชคดีนะคะ ทั้งได้เห็นการยกเรือลงน้ำของท่าเรือนี้ด้วยนะคะ มาทำงานค่ะ เห็นไหมคะ แต่ได้เก็บภาพสวยๆวิวสวยๆนี่เรือใบค่ะ เรือใบจะมีเสากระโดงที่สูงมากนะคะ จะเห็นความแตกต่างของการยกเรือลงน้ำที่นี่ด้วยนะคะ ซึ่งแต่ละเมืองลักษณะการยกลงจะไม่เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ นี่เรือลำที่เราจะถ่ายรูปเรืออยู่ตรงนี้นะคะ แต่การถ่ายรูปเรือวันนี้ เราถ่ายให้เห็นหลายรอบแล้ว เพราะฉะนั้นจะไม่ให้ชมนะคะ เพราะฉะนั้นชมวิวสวยๆของท่าเรือไปเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะท่าเรือจะมองออกไปฝั่งโน้นก็จะเป็นเรืออีกเหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะ ฝั่งโน้นก็จะมีเรือเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ เราอยู่เรือลำสุดท้ายของท่าเรือตรงนี้เลยนะคะ ที่จะถ่ายรูปเรือ คือลุงไม่ได้โฆษณาหรอกค่ะ เขาบอกต่อๆกันไปเองค่ะ นะคะ ก็จะเห็นว่าวิวสวยงามไปตลอดเลยนะคะ นี่ลำนี้ก็สองชั้นค่ะสองชั้นถ้าทำผ้าใบนี่ก็จะแพงนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีสองชั้น ชั้นบนก็จะคลุมอีกต่างหาก ใช้คลุมอีกต่างหากนะคะ เรือลำนี้ยังไม่ยอมทำผ้าใบค่ะ เขาใช้หลังคาบนเลยนะคะ แล้วแต่ว่าลูกค้าเขาจะทำแบบไหนนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่หน้าต่างเยอะมากเรือลำนี้ 1 2 3 4 5 6 7 7เหมือนกันค่ะลำใหญ่เหมือนกันค่ะลำนี้นะคะ ข้างบนก็ต้องมีปกติจะต้องมีอะไรคลุมอีกนะคะ มีผ้าใบคลุมอีกด้วยนะคะ ถ้าเรือนี้ใหญ่นะคะ มีทั้งเรือใบเรือสองชั้นเรือยอชต์นะคะ ค่าจอดก็คงจะแพงเอาการอยู่ทีเดียวค่ะ ค่าจอดเรือนะคะ ไปแล้วค่ะลุงกลับไปแล้ว กลับไปพี่ที่จะลองผ้าใบเรือนะคะ ข้างบนนะคะ ข้างบนฝั่งนะคะ อันนี้ถ่ายรูปเรือเสร็จแล้วนะคะ ท่าเรือนี้ก็สวยมากนะคะ ดูค่ะ มันเป็นช่องที่จอดเรือเข้ามาข้างในเห็นไหมคะ มีภูเขาบังไว้นะคะ เรือแต่ละลำเรือยอชต์ใหญ่ทั้งนั้นเลยค่ะ เรือยอชต์แล้วก็เรือใบนะคะ เรือใบสูง วิวสวยค่ะท่านี้ เรือเยอะนะคะ แต่ส่วนมากเป็นเรือยอชต์เรือใบ นั่นค่ะ เรือลำใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะ อากาศดีมากค่ะวันนี้ 20 องศามีแดดไม่หนาวเลย คนใส่เสื้อผ้า อันนี้ก็นี่ยกมาพร้อมที่จะเอาลงนะคะ พร้อมที่จะเอาลงแล้วลำนี้เห็นไหมคะ ยกมาแล้วแต่ลำใหญ่มากนะคะ
วันนี้โชคดีค่ะ ได้เห็นการยกเรือลงน้ำของเมืองนี้ด้วยนะคะ
ฮัลโหลฮัลโหล Hei, kan jeg snakke med deg litt? Kan jeg spørre deg litt om båt?
Ja.
ค่ะ สวัสดีนะคะ Hva koster for hente båt i vann? Hva koster?
Hva det koster?
Ja, som en ta båt i vann, hva koster?
Det er jeg litt usikker på.
Mm?
Det er jeg litt usikker på.
Sikker på.
Det er så jeg tror det er rundt 250 kroner foten.
250?
Per fot. Pluss minus.
Per fot?
Per fot.
Per båt? อ๋อ Ikke per båt แล้วนะ
แกบอกไม่ชัวร์นะคะประมาณ
โอ้
250 โครน
แล้ว per båt hva koster du tror?
ต่อฟุตนะ คะ
Mm?
Per en båt hva koster?
Det er jo hvor stor båten er.
Up til båt ใช่ไหม <laughs> I tjen 1009 per båt tjen.
Nei, jeg tror mye mer enn det.
โอ้อันนี้kanskje dyrt den tjen jeg tror for de stor båt อ๋อ
Ja, det er
en fot en fot เท่าไหร่นะ Hva koster for en fot?
Jeg tror det er 250 pluss minus.
250?
Tror jeg.
250 Kroner.
Jeg er ikke sikker. Ja.
อ๋อ 2,250 ต่อฟุตนะคะ เขาคิดเป็นฟุตค่ะที่นี่ คิดเป็นฟุต Du er fin båt น่ะ โอ้ veldig fin båt, stor båt จ้ะ Tusen takk ค่ะ Tusen takk. Fin båt. นี่ค่ะ เรือแกมีเรือใบเหมือนกัน อ่ะ เรือใบค่ะ ใหญ่นะคะ
ราคาแล้วแต่เรือนะคะ
Fin båt. Hva heter ฮะ Hva heter marina ฮะ
Vektor Yachting.
หืม
Vektor Yachting.
Vektor Yachting.
Vektor.
Vektor อ๋อค่ะ
Vektor Yachting.
โอเคค่ะ Tusen takk ค่ะ ชื่อเรือก็ยากนะคะ แต่สวยค่ะ Fin, fin view. ท่าเรือสวยนะคะที่นี่ Tusen takk ค่ะ Tusen takk นะคะ เห็นไหมคะ เรือสวย เรือเยอะ ที่นี่คิดเป็นฟุตนะคะ คิดเป็นฟุตของเอาเรือลงน้ำของที่นี่ โดยการใช้เครื่องนี้ยก ใช้เครื่องนี้ยกลง คิดเป็นฟุตนะคะ เห็นไหมคะ แต่ละเมืองจะไม่เหมือนกันว่าเขาทำแบบไหนยังไงนะคะ นี่เป็นโรงงานรับซื้อล้อใหญ่ๆของแทรกเตอร์นะคะ ล้อใหญ่ๆ ซึ่งจะเยอะมากนะคะ เห็นไหมคะ เยอะมาก เห็นไหม รถเข้ามาเป็นคันรถเลย รับซื้อเข้ามาเป็นคันรถคันรถเลยนะคะ เนี่ย แต่อยู่ติดท่าเรือค่ะ แทรกเตอร์ใหญ่มากนะคะ ล้อมัน นู่นรถขนส่งเขา ค่ะเห็นไหมคะ อยู่ติดกับท่าเรือเลยนะคะ เขาจะเอาไปย่อยสลายให้เป็นชิ้นเล็กลงนะคะ แล้วก็ไปบดอัดกับถนนค่ะ อันเนี้ยจะไปบดอัดทำถนนนะคะ ล้อแทรกเตอร์อันนี้ มันอยู่ติดกับท่าเรือเลยค่ะ โรงงานเนี้ยอยู่ติดน้ำแล้วก็ติดท่าเรือนะคะ นี่ค่ะท่าเรืออยู่นี่เลยติดกันเลยนะคะ เรือยอชต์เยอะค่ะท่านี้ Ja, du har fin båt. Kan jeg spørre litt hva koster for ta båt i vann?
Hva sier du?
Hva koster for ta båt i vann?
Hvor mye det koster?
Ja.
Det er helt avhengig av båtstørrelsen, så jeg vet ikke.
อ๋อ vet ikke.
Ja, du må spørre der inne.
Ja. Du har stor båt เนาะ stor båt แล้วก็ fin båt แกบอกแกไม่รู้ค่ะลุงคนนี้ ลุงคนนั้นก็กะให้แล้วนะคะ นี่ลุงเรือของลุงเขาเมื่อกี้ลำใหญ่นะคะ เป็นเรือใบค่ะ ก็ เรือลำนี้ลำใหญ่มากนะคะสองชั้นนะคะ เรือลำใหญ่มากลำเนี้ย ที่จะเอาลงน้ำลำต่อไปเห็นไหมคะ โดยใช้แทรกเตอร์คันนี้นะคะ ลุนมาลุนมาลุนมาตรงนี้นะคะ ลุนมาแล้วก็เอามาอยู่ในช่องนี้ แล้วคงจะใช้ไอ้เนี่ยอุปกรณ์สูงๆตัวเนี้ย ยกลงน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เรือใบลำนี้ก็สูงมากใหญ่มากนะคะ เรือโบราณนี่ค่ะเห็นไหมคะ ยังไม่เอาลงอีกหลายลำค่ะเมืองนี้ เห็นไหมคะ การเอาเรือลงน้ำของแต่ละเมืองก็จะไม่เหมือนกันนะคะ เมืองเฉียนนะทันสมัยมากจะยกลงยกลงเลย ใช้รถเครนอย่างสูงเลย เมืองนี้ใช้เครื่องนี้ค่ะสี่ล้ออันนี้ใหญ่ ๆ อันนี้นะคะ แล้วก็ตอนอันดับแรกเขาจะใช้รถดุนมาก่อนคือรถนี่ รถแทรกเตอร์คันสีเหลืองนี้นะคะ ดุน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 มาลุนมา ดันมานะคะ ดันมาดันมาแล้วก็ เอามาอยู่ในช่องนี้ช่องเครื่องใหญ่ ๆ ตัวนี้สี่ล้ออันนี้ แล้วก็ใช้เครื่องสายพานสอดเข้าไปในเรือ แล้วก็ยกลงน้ำเหมือนกันค่ะ อันนี้หลายขั้นตอนกว่าเฉียนค่ะ ที่เฉียนนี่จะใช้ทำอย่างเดียวเลยสอดเข้าไปแล้วก็ยกเลย เพราะว่าเขามีไฮดรอลิกที่สูงมากนะคะ อันนี้2-3ขั้นตอน จากเรืออันดับแรกใช้ไฮดรอลิกยกออกจากรถออกยกออกจากนี่ก่อนค่ะยกออกจากฐานที่ตั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาใส่ใช้แทรกเตอร์ดันมา ดันมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็มาใส่เครื่องนี้อีกทีหนึ่งถึงจะยกลงได้นะคะ นี่ค่ะ เจ้าของเรือค่ะ
วันนี้จะอากาศดีมากนะคะอากาศดีมากไม่หนาวเลยค่ะ
เอาผิดหน้าโอ้ย
ทำให้วิวสวยงามขึ้นอีกเยอะค่ะ
สำหรับท่าเรือนี้นะคะ เขาจะใช้แทรกเตอร์ค่ะ ใช้แทรกเตอร์คันนี้ดันมาเลยนะคะ ดันมาก่อน จะไม่ใช้รถยกขนาดสูงอย่างที่เมืองเฉือนนะคะ เจ้านี้จะใช้แบบนี้ค่ะ ท่าเรือนี้เห็นไหมคะ ใช้แทรกเตอร์นี้ดันมา ดันเรือไป ดันเรือไป ดันเรือไปนะคะ แล้วก็ดันไปเข้าที่ตรงโน้นนะคะ เข้าที่ตรงมารีนาที่ป้ายมารีนาตรงโน้นนะคะ แล้วก็จะใช้มารีนายกลงไปนะคะ ก็จะใช้แบบนั้น เดี๋ยวคงโชคดีได้เห็นค่ะ ที่นี่ นี่ค่ะ แทรกเตอร์ไปดุนมาก่อน ดุนมาจากที่มันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูทางโน้นใกล้ๆนะคะ เห็นไหมคะ อันนั้นก็จะเป็นขายกขึ้นมานะคะ ยกขึ้นมาก่อน เห็นไหมคะนู่น อันนี้ใช้คนละอย่างกับที่เมืองเฉียนนะคะ นี่ดูค่ะ นี่ เครื่องมือแต่ละเมืองไม่เหมือนกันนะคะ เมืองนี้จะใช้อย่างนี้ค่ะ ใช้รถคันนั้น จะเป็นขาใหญ่มาช้อนไปเลยนะคะ เป็นคล้ายๆ เดี๋ยวคอยดูกันค่ะว่าเขาทำกันยังไงนะคะ เมืองนี้ นี่ค่ะ เมืองนี้ก็ใช้รถสีฟ้าๆนี้สำหรับยกขึ้นนะคะ เห็นไหมคะนี่ รถสีฟ้าๆจะใช้ยกขึ้น ก็อันดับแรกก็คงจะเอาสายพานนะผูกเข้าไปในเชือกเหมือนกันนะคะ วันนี้โชคดีอีกแล้วค่ะ ได้เห็นการเอายกเรือลงน้ำ คือแต่ละเมืองจะทำไม่เหมือนกันนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่เอานั่นช้อนเข้าไปก่อน แล้วก็จะใช้ รถสีฟ้าคันนี้เป็นคนขับ หิ้วไปทั้ง เรือเลยนะคะ เห็นไหมคะ หลังจากเอาเชือกคล้องเข้าไปแล้วเขาก็จะค่อยๆยกขึ้นนะคะ ต้อง ก็ทำงานยากนิดนึงนะคะ พวกเสื้อแดงนี่คนทำงานค่ะ เห็นไหมคะ ลำนี้เข็นมาแล้วนะคะ เข็นมาพร้อมที่ใกล้จะลงแล้วลำนี้ เรือใหญ่มากนะคะ ท่านี้ก็มีเรือใหญ่ๆเยอะนะคะ นอร์เวย์ค่ะ การยกเรือลงน้ำนะคะ ของเมืองนี้ เมือง Bamble นะคะ ตรงนี้ Bamble
เข้าไปดูคลิปที่เมืองเฉียนนะคะเมืองเฉียนทันสมัยมากค่ะ
เห็นไหมคะ
เมืองนี้เอาลงช้ากว่า บางเมือง เมืองเฉียนน่ะออกเรือไปกันเยอะแล้วค่ะ เมืองนี้เพิ่งจะค่อยๆลงนะคะ ทยอยลง เพราะเขาไม่ใช้รถเครนอย่างเมืองเฉียนค่ะ เขาใช้รถนี่ รถนี่ รถแทรกเตอร์ รถนี่ยกเลย เครื่องมือยกของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ เมืองนี้ นู่นค่ะ เจ้าหน้าที่เสื้อแดงทำงานนะคะ แล้วก็เอามาลงช่องตรงนี้ค่ะ ที่รถมีสี่ล้อใหญ่ๆนี้นะคะ แล้วก็ยกลงไปในน้ำ เดี๋ยวคอยดูนะคะ ว่าเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ วันนี้ Ladda พามาทำงานที่เมือง Bamble นะคะ ก็มาที่ท่าเรือค่ะ ก็โชคดีอีกแล้วค่ะ ได้เห็นการยกเรือลงน้ำนะคะ ลุงก็ทำงานไปนะคะ วันนี้เจ้าของไม่มาช่วยค่ะ แต่วันนี้ง่ายหน่อย คลุมไม่ต้องมีหน้าต่าง แค่คลุมไว้เฉยๆ เป็นที่ cover นี่ลุงก็ซ่อมเรือลุงใหญ่เลย เรือแกมีเรือใบนะคะ เรือใบสูงใหญ่ค่ะ สูงมากนะคะ เรือใบ สูงมากจริงๆค่ะ เริ่มยกแล้วนะคะ ท่านี้ก็มีแต่เรือลำใหญ่ๆค่ะ เห็นไหมคะ เรือลำใหญ่มาก Royal Yacht 520 เรือยอชต์ค่ะ ลำใหญ่มากเลย นี่ค่ะ ที่นี่เขาจะยกแบบนี้เลยนะคะ ยกลงแบบนี้เลย โดยการนี่ใช้รถคันนี้ขับมา ถ้าลำน้อยนะคะ ถ้าเรือลำไม่ใหญ่มาก เขาก็จะใช้รถแทรกเตอร์น้อยนี่ขับมาลงตรงนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะนี่ ก่อนจะลงเขาก็พ่นสีกันสนิมให้ด้วย ยกมาแล้วก็เอาลงช่องนี้นะคะ ลงช่องนี้เลย ลงไปในช่องน้ำตรงนั้น ซึ่งมีช่องน้ำตรงนี้อยู่นะคะ นี่ค่ะ เมืองนี้จะทำงานช้ากว่าเมืองเฉียนนิดนึง แต่ว่าเขาก็ทำเรื่อยๆค่ะ เห็นไหมคะ ยกโดยใช้รถแทรกเตอร์น้อยคันนี้ยกมา ยกมา ถ้าเป็นลำไม่ใหญ่มาก นี่ก็เรือใบนะคะเนี่ย ใหญ่อยู่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ได้เห็นอยู่นะคะ เมืองนี้ก็ได้เห็นอยู่ค่ะ ยกมาแล้วก็จะเอาหย่อนลงไปในน้ำเลยนะคะ นี่ค่ะ เมือง Bamble ค่ะจะทำแบบนี้ ถ้าลำใหญ่มากเขาก็จะใช้รถสี่อันนี้ สี่ล้อใหญ่คันนี้นะคะ โน่นคันโน้นก็รอลงนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พามาทำงาน และก็ชมวิวสวยๆของท่าเรือสักยะนะคะ Bamble Norway ค่ะ แถมยังได้ชมการยกเรือลงน้ำที่เมืองนี้ด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ Ladda ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำงานคลิปต่อไป bye bye นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ bye bye ค่ะ